สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์น้ำพุนะคะ วันนี้น้ำพุจะมาแนะนำฟังก์ชันของ Hyundai Creta นะคะว่าตัวเนี้ยเขาจะมี Wireless Charge ให้กับคุณลูกค้าด้วย แต่ว่าเงื่อนไขในการใช้ Wireless Charge นะคะ คือต้องปิดประตูให้สนิททุกบานนะคะ ถึงจะสามารถใช้ได้ สามารถใช้ได้ทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะ ของน้ำพุเองก็ใช้เป็น Apple CarPlay เดี๋ยวน้ำพุชาร์จให้ดูนะคะ ด้านนี้เลย เพียงแค่วางแบบนี้นะคะ อ่ะ นี่ค่ะก็จะทำการชาร์จให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ค่ะสำหรับฟังก์ชันนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับผู้ขับขี่มากๆเลยนะคะ ไม่ต้องหาสายชาร์จให้ยุ่งยากด้วยค่ะ เหมาะสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เยี่ยมมากค่ะ